ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ทักษิณมารของแผ่นดิน ประเทศไทยนั้นมีกรรม และคนไทยก็โชคไม่ดี ซึ่งไม่รู้ว่าไปก่อกรรมทำเข็นอะไรไว้กับทักษิณชินวัตรและคนในตระกูลชินวัตรตั้งแต่ชาติไหนในปางก่อน สิบห้าปีกว่าที่ทักษิณชินวัตรผู้ได้ชื่อว่ารวยแล้วโกงและโคตรโกงโกงโคตรหนีคุกหนีคดีทุจริตโกงชาติโกงแผ่นดินไปหลบอยู่ในต่างประเทศที่ดูไบมีคฤหาสน์หรูมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว สามารถบินไปไหนมาไหนได้บนโลกใบนี้ได้เกือบร้อยประเทศ โดยที่ประเทศเหล่านั้นไม่สามารถจับตัวทักษิณส่งให้ทางการไทย ในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนได้ เพราะทักษิณเปลี่ยนสัญชาติเป็นพลเมืองมอนเตเนโกร และถือพาสปอร์ตของประเทศมอนเตเนโกร ซึ่งพูดได้ว่าประเทศไทยสงบสุขกับการที่บุคคลผู้นี้หนีออกไป แปดเดือนนับตั้งแต่ทักษิณชินวัตรกลับมาพร้อมๆกับที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี และพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศนี้ก็กลับมาวุ่นวายอีกครั้ง รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยง่วนอยู่กับการแก้ปัญหาให้ตระกูลชินวัตร โดยเฉพาะการรับใช้สองพี่น้องที่เป็นนักโทษคดีทุจริตคือทักษิณกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทักษิณชินวัตรนั้นรอดแล้วยังเหลือน้องสาวอีกหนึ่งคน ที่พี่ชายจะต้องพากลับมาบ้านก่อนงานเชงเม้งในวันที่ห้าเมษายนปีหน้า พร้อมทั้งร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยในหมู่ญาติพี่น้องครอบครัวชินวัตรอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทำไมต้องก่อนงานเชงเม้ง เพราะเชงเม้งเป็นวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ลูกหลานในตระกูลจะต้องมารวมตัวกันเพื่อไหว้สุสานหรือฮวงซุยของบรรพบุรุษ แต่สำหรับเชงเม้งของปีนี้ที่เพิ่งผ่านมา โดยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ได้จัดพิธีกราบไหว้นายเลิศชินวัตรผู้เป็นพ่อ และนางยินดีชินวัตรผู้เป็นแม่ณสุสานที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่อ่อนอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่ามียิ่งลักษณ์ชินวัตรคนเดียวในตระกูลชินวัตรที่ไม่ได้มาร่วมพิธี และช่วงเทศกาลสงกรานต์หลังงานเชงเม้งของตระกูลชินวัตร ทักษิณยังได้กลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งและให้สัมภาษณ์สื่อว่า สงกรานต์ปีหน้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรคงได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยกัน เพราะยิ่งลักษณ์อยากกลับและตั้งใจจะกลับภายในปีหกเจ็ดนี้ ส่วนจะกลับมาวันไหนอย่างไรทักษิณกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตั้งใจอย่างนั้นแต่ยังไม่รู้จะอย่างไรจะกลับมาทางช่องทางไหนเอาความตั้งใจก่อน จะว่าไปแล้ว ก็ด้วยความตั้งใจของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั่นเอง จึงทำให้คนอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ และมีบทบาทในฐานะผู้จัดการรัฐบาล ต้องจัดมหกรรมจำอวดกินข้าวเน่าของยิ่งลักษณ์โชว์เพื่อฟอกขาวให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างเอิกเกริก และได้กลายเป็นข่าวให้ผู้คนในสังคมรู้สึกสมเพชเวทนา ที่นายภูมิธรรมถึงขนาดต้องเอาตัวเข้าแลกด้วยการกินข้าวอาบสารพิษจากการรมยาทุกๆเดือนตลอดเวลาสิบปี อย่างไรก็ตาม ดังที่ว่ามานั้นถือได้ว่า ปัญหาของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนับเป็นเรื่องหนึ่งของความวุ่นวาย หลังจากทักษิณกลับเข้ามาในประเทศไทย แต่ก็ยังเป็นเรื่องรองเมื่อเทียบกับเรื่องของทักษิณเอง ทักษิณก็คือทักษิณ ยุ่นทุกเรื่องไม่เคยอยู่นิ่ง เป็นนักโทษที่ไม่ใช่นักโทษเป็นคนขี้โกงเป็นคนโกหกปลิ้นปล้อนไม่เคยสำนึกเกี่ยวกับความชั่วที่ตนก่อไว้จากคดีทุจริตโกงชาติโกงแผ่นดิน มีหนำซ้ำยังสำคัญตนผิดและมีผลประโยชน์ทับซ้อนในทุกเรื่องที่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง ข่าวเรื่องทักษิณชินวัตรแอบพบกับผู้นำกองกำลังชนกลุ่มน้อยในพม่าแบบลึกๆลับๆระหว่างที่เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา โดยสำนักข่าว Voice of America หรือ วี โอ เอ สื่อของสหรัฐอเมริกา นำมาเปิดเผยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ทักษิณได้พบปะหารือกับบุคคลสำคัญของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมา รายละเอียดของข่าวเปิดเผยว่า ทักษิณได้จัดการประชุมอย่างไม่เป็นทางการกับคณะผู้นำของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐบาลเงาที่จัดตั้งขึ้นโดยอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเมียนมาระหว่างที่นายทักษิณเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนมีนาและเมษาที่ผ่านมา รวมทั้งยังได้พบปะกับคณะผู้แทนจากกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธต่างๆอาทิ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง พรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเหรี่ยงแดง องค์กรแห่งชาติคชินและเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานและผู้นำกองทัพรัฐฉาน รายงานข่าวระบุด้วยว่าทักษิณได้แสดงเจตจำนงต้องการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับองค์กรต่อต้านของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมามาตั้งแต่รัฐบาลพลเรือนของพรรค เอ็น แอล ดี ที่มีนางองซานซูจีเป็นประธานพรรคถูกยึดอำนาจโดยการรัฐประหาร เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งยังมีรายงานด้วยว่าทักษิณได้ขออนุญาตเดินทางเยือนเมียนมาแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการตอบสนองอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเมียนมาภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างพักโทษ การเข้าไปยุ่มย่ามเรื่องของเมียนมาเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ใช่หน้าที่ของนักโทษ และที่สำคัญการไปประชุมพบปะหารือกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมา ยิ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง เพราะเรื่องนี้มินเมต่อการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน อันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยเมียนมา การจุ้นจ้านของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ขนาดนายมาริษเสงี่ยมพงศ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่รับประทาน เพราะใครก็รู้เป็นทาสรับใช้ทักษิณจึงไม่กล้าพูดอะไรที่จะไปกระทบกับนายใหญ่ หรือแม้แต่นายเศรษฐาทวีสินที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้แต่เฉยไฉตอบไม่ตรงคำถามว่า ผมไม่ทราบว่ามีการไปเจรจาหรือเปล่า แต่เราเองกระทรวงการต่างประเทศ ฝ่ายความมั่นคงมีการพูดคุยกับทุกกลุ่มอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องของชั้นความลับ เป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะเปิดเผย เพราะอย่างนี้นี่เอง ดอกเตอร์ปานปรีพหิทธานุกร ถึงได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เนื่องจากไม่ยอมสยบอยู่ใต้อำนาจโจร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty